ไงอันนี้
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
If there is no light on the world, thunder will.
แล้ว ครับผม เริ่มนะครับ 7พุ่งรัวๆก็คือพุ่งไปอีก
New year, new victory.
มาครับรอบที่8รู้จะเป็นไงคราวนี้ ยังไหวไหม พุ่ง พุ่งหนีแพนด้าเรา ครับ เรียบร้อย
Don't shoot.
I will be as thin as a rake.
Easy, man.
Need reinforcement?
I've tried my best to be free from slavery.
ซิมเล่นก่อนครับไม่ใช่อะไร ครับรอบที่9ดูสิจะไหวไหมเจอกับอะไร พุ่งฟูด พุ่งหน่อย พุ่งได้ไหม โอ้ โหโอ้โหโดนซูมเรียบร้อยเลย นะครับ5-6นะ โอเคครับ ครับ เจอโกเลมหิน พุ่งหน่อย ครับ พุ่งรัวๆว่ะ เรียบร้อยครับ
Well done. Here's a dumpling for you.
Burning, burst, fire!
Knuck. Draw. Loose.
มาครับ รอบที่11ดูซิเป็นไง พุ่งฟุบ พุ่งพุ่ง เอื้อ แต่เราก็โดนเขาพุ่งสวนมาเหมือนกัน
To the moon! To the song! <laughs> Not to you!
น่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ วันนี้ครับ เลยฟุบ เป็นไง ได้อีกรอบนึง พุ่งฟุบ หาย พุ่งหนึ่งที พุ่งอีกไหมโอ้แพ้แล้ว เล่นยากครับเล่นยาก คือตอนนี้เรายังไม่ค่อยมีอะไรเลย
Need reinforcement?
หาตัวแล้วมาลง นะครับผม อาจจะต้อง
Where's the root?
หาตัวอะไรมาคู่
Where's the destiny?
ไม่มีอะไร ซื้อไป ก่อน
I am inevitable.
ครับ มาเลยพุ่งไปเลย เรียบร้อย พุ่งหน่อยพุ่งปุ๊บ พุ่งมาพุ่งกลับไม่โกงโอ้โหโดนตัน พุ่งอีกรอบปุ๊บ พุ่งอีกพุ่งอีกทีนึงโอ้โห ใส่มันพุ่งปาดพุ่งปาดนะครับ
Traceless as wind.
Nature will always protect us.
อันนี้เราไม่เล่นแล้วครับเดี๋ยวลงนี่ไปครับ สองตัวไปยืนค้ำนะ
If there is no light on the world, thunder will.
สองดาวเลย เนี่ย เจ๋งนะครับ รอบที่14มาครับเจอกับอะไร เฮ้ย มาครับผม อะไร พุ่งฟับ พุ่งอีกทีฟับ แพนด้าแพนด้าพุ่งอีกวับ พุ่งอีก พุ่งไม่พักอ่ะ ผมบอกเลย
With me here, of course it's a win.
พุ่งไม่ พัก
I am the official.
นะครับผมจังหวะ นี้
Control the whole while staying behind the scenes.
มาแล้ว พุ่งไม่พักเลย นะครับ มาครับเจอกับฝูงหมาป่า ยังไงอันนี้โดนล้วงหลังวะเนี่ย พุ่งฟ้าบพุ่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็พุ่งอีกรอบฟ้าบ สวยงาม พุ่งอีกรอบไหม ไม่ได้พุ่งนะ
Well done. Here's a dumpling for you.
มานาไม่ค่อยมี <laughs> อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เอาเลยเจออะไร โอ้โหสวินเหรอพุ่งหนึ่งที โอ้โห พุ่งอีกทีนึงพุ่งอีกหนึ่งที ผมบอกเลยยังโหดต่อยพุ่งอีก กังฟูแพนด้านะเซตกังฟูแพนด้า
Well done. Here's a dumpling for you.
Burning.
Open your third eye and see.
นี่ลงกังฟูแพนด้าไปอีกนะครับผม นะครับรอบ17โอ้โหโดนตันหนึ่งทีไม่เป็นไรพุ่งหน่อยได้ไหม พุ่งหน่อย เรียบร้อย พุ่งอีกหนึ่งที พุ่งหนึ่งที มุดมุดมุด
Don't shoot. Easy, man.
ครับผม
Bring me more.
เอาเลย
I'm not drunk. <laughs> How can I get drunk?
รู้เลยโหดโหดเลยโหดโหดเลย ครับ
You're
นะ
We're almost there.
มาละมา ละ
It's just
ค่อยๆมาค่อยๆมานะครับ
one step. <laughs>
ครับ รอบที่18ไง พัดมาฟิลไปหนึ่งที พุ่งหน่อยฟุ๊บแพนด้าเราพุ่งหน่อย พุ่งอีกหนึ่งที พุ่งหน่อย เรียบร้อย ตีไม่ได้เราก็พุ่งอย่างเดียวนะครับผม
Well done. Here's a dumpling for you.
บอกเลย โหดอยู่โหดอยู่ครับ อันนี้เราไม่ได้เล่นนะ อันนี้มาแล้วสินะครับผมเดี๋ยวรอก่อนครับ คือตอนนี้เนี่ยของอุปกรณ์เรา เริ่มพอมีใช้แล้วครับ ต่อไปก็เหลือแค่ดวงอย่างเดียวครับ ว่า จะสามารถ พาเราไปได้ถึงไหนนะครับผม มาเลยนะครับ ดูสิไหวไหมเนี่ย นี่โดนล้วงหลังด้วย แต่พุ่งไปหนึ่งทีเกือบหมด พุ่งอีกหนึ่งรอบ ต่อยไหมต่อยทุบตายนะครับ
Don't shoot. Easy, man.
Brother.
Wanna see my new trick? Wanna see my new trick?
มาครับ รอบที่20ไหวไหมเนี่ย เจอตัวนี้ด้วย ต้องพุ่งหน่อยละปึ๊บ มาสิต่อยหน่อย ตุบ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  สุดยอด เดี๋ยวก็จะไม่ชนะซะแล้ว
New year, new victory.
My heart is as hard as rock.
แพนด้ามาแล้วนะครับ ขึ้นเวลไปเลยนะครับผม ได้เกาะมาครับ อัพไปเลยครับ ส่วนใหญ่เรายังไม่ค่อยได้เล่นอะไรนะครับ ครับ รอบที่21เจอกับอะไร ไหวไหม พุ่งไปหนึ่งที โยนปันสิ พุ่งอีก พุ่งข้างนอกก็ได้พุ่งข้างในไม่ได้นะครับ รัวรัวรัวๆนะ
Well done. Here's a dumpling for you.
People always say I'm crazy, but they don't know I'm prepared.
เจอพวกมาเว้ย นานี้โผล่มาแล้วนะครับ มาครับรอบที่22เจออะไรเอ็กซ์ซินวะ เจอพุ่ง ทันไปหนึ่งที โดนเข้าฟูแพนด้าผมไปสิ แพนด้า
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
เลยครับรอบที่23ยังไงไหวไหมคันนี้ พุ่งผ่ากลางไปสิเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ พุ่งอีกหนึ่งรอบ เอาละ เราจะซวยละ นะครับผมตอนนี้โอ้โหพุ่งหนึ่งที พุ่งหน่อย เรียบร้อย
With me here, of course it's a win.
ว่าไง
I am the auspicious omen.
โถ โทษทีนะครับ นะครับด่านที่24ไหวไหมเนี่ยโดนเอ็กซ์ซินวะ ก็คือเอ็กซ์ซินแล้วไง พุ่ง สวยงาม
Don't shoot.
My heart is as hard as rock.
Easy, man.
มาเลยรอบที่25ไหวไหม ต้องไหวแล้วพุ่งไปหนึ่งทีเอามาฟิวซัดให้ ครับ เรียบร้อย
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
หายเยอะผมบอก มาแล้ว3ดาวของฉัน
To the moon! To the song! <laughs>
มาครับรอบที่26เจอกับอะไร เกเซอร์เหรอเราไม่กลัวแล้วเนี่ยพุ่งเขาให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอมตะอะ อมตะอะแล้วไงอะพุ่งอีกเรียบร้อย นะผม
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
สู้ยากนะ
My apprentice.
บอกเลยนะสู้ยากนะครับ
Burning burst fire! Your everyday girl with magic powers. <laughs> That's me.
โอ้โหเราไม่อยากได้อย่างนี้เหงา นะ มาละ มาครับรอบที่27ดูที่เจอกันอะไรแมททีน ได้ไหมเนี่ย พุ่งหนึ่งที โอ้โดนใบโดนใบแล้วไง พุ่งหนึ่งที เรียบร้อย
With me here, of course it's a win. I am the auspicious omen.
Every time I dream of killing,
มาแล้ว
I will wake up with tears.
อะไรลงสนามอีกเลยเนี่ยเอาขายก่อน <laughs> ขายเลยครับต้นไหนเราไม่ค่อยได้เล่น นะครับผมเดี๋ยวอัพเลยนี่เรียบร้อยครับ ใส่ดีขึ้นมา ตัวนี้มาก็ได้ครับ
Demon was born
เพราะเดี๋ยวมาแทนตัวนี้
and he is everywhere in chains.
นี่เปิดบัฟเลยนะครับ จะได้โหดๆน่าจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับหลอมเลย ไปเดี๋ยว ตาหน้านะครับ มาครับรอบที่28ไหวไหมวันนี้ผมบอกเลยเจอ assassin เหรอพุ่งหนึ่งที หายเกือบหมดพุ่งอีกหนึ่งที ตูมก็ให้นะครับผม บอก เลยเถื่อนๆ
New year, new victory.
มาแบบ top form เลยวันนี้
Wanna see my new trick?
มาเลยครับ29เจอกับอะไรอัศวิน ไหวไหมเนี่ย พุ่งทีนึง <coughs> แพนด้าครับแพนด้า ไม่มีใครเล่นเหรอยังโกงนะเนี่ย
New year, new victory.
แต่ถ้าเล่น
You childish buffoons
ได้ก็ถือว่าโกงครับ แต่ว่าถ้า
are not qualified
มา แล้วครับ
to argue.
Burning burst fire!
Demon was born free.
มาครับ รอบที่30ไหวไหม น่าจะไหวนะ ตันไปหนึ่งทีเก่งอีก สวยงามครับ
Don't shoot. Easy, man.
แล้ว
Where's the root? Where's the destiny?
ไอเนี่ย ซุ่มปึ๊บโอ้โหได้ขวาน โอเคครับใส่นี้ไปเลยครับผม เดี๋ยวรวมของเลยครับ เป็น ชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ งับ โอเค เอกมานะ แล้วก็หาตัวครับจังหวะนี้
Wanna see my Wanna see my new trick? Wanna see my new trick?
โอเคครับ รอบที่31มาโอ้โหเจออะไร เจอกับขนนกโอ้โหสบายเลยอย่างเงี้ยคือ ไม่ค่อยได้ตีครับส่วนใหญ่เป็นเวททั้งนั้นนะครับเรียบร้อย
With me here, of course it's a win.
<laughs>
I am the auspicious omen.
โอ้แจกของเยอะจัง อะ โอ้เฮ้ย โอ้โหแจกของเยอะจังนะครับ หลอมไม่ได้ด้วยนะถ้าหลอมได้นะ เดี๋ยว ใส่เลยครับ ส่วนใหญ่เราก็เป็นเวทนะครับไม่มีอะไรมากมาย อันนี้เอาไปหลบซ่อนก่อน เพิ่มเกาะเข้าไปอีกครับผม เพิ่มฮิวเลือดเข้าไปอีก ยืนหนาๆเลย แพนด้าเรานะครับ มา ก็โกงอีกตามเคยป่ะแพนด้าเฮ้ย โอ้โหโดนล็อกครับพุ่งหนึ่งที พุ่งสองที
With me here, of course it's a win.
หายหมด
I am the auspicious omen.
เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กับเด็ก แพนด้า นะครับผม โหดๆเลยนะครับ แล้วก็บวกกับคอมโบนักรบด้วยนะครับ ใครชอบนะครับก็ พูดคุยกันได้นะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเลย นะครับ